สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโอลิมปิกชายเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 ประจำวันพุธที่ 28 กรกฎาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่กลุ่ม A ฝรั่งเศสครับก็แพ้ให้กับญี่ปุ่นยับเลยนะฮะ0-4 ส่วนอีกคู่หนึ่งแอฟริกาใต้แพ้กับเม็กซิโกไป 0-3 กลุ่ม B โรมาเนียเสมอนิวซีแลนด์ 0-0 แล้วก็เกาหลีใต้ฟอร์มโหดจริงฮะถล่มฮอนดูรัสไป 6-0 กลุ่ม C ออสเตรเลียก็แพ้อียิปต์ 0-2 แล้วก็สเปนเสมอกับอาร์เจนตินาไป 1-1 ส่วนกลุ่ม D เยอรมันเสมอกับไอวอรี่โคสต์ 1-1 แล้วก็ซาอุดิอาระเบียแพ้กับบราซิลไป 1-3 และนี่คือบทสรุปของกลุ่ม A นะฮะแชมป์กลุ่มตกเป็นของญี่ปุ่นครับเก็บไป 9 คะแนนเต็มเลย อันดับ 2 เม็กซิโกครับคว้าไป 6 คะแนนก็ 2 ทีมแรกผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะฮะส่วนทีมที่ตกรอบก็เป็นอันดับ 3 ฝรั่งเศสครับมี 3 คะแนนแล้วก็อันดับ 4 แอฟริกาใต้ 0 คะแนน มาที่กลุ่ม B แชมป์กลุ่มก็ตกเป็นของเกาหลีใต้เก็บไป 6 คะแนน อันดับ 2 ก็เป็นของนิวซีแลนด์ครับที่มี 4 คะแนนเท่ากับโรมาเนียแต่ว่าประตูได้เสียนิวซีแลนด์ดีกว่าเลยคว้าที่ 2 เข้ารอบไป ส่วนทีมที่ตกรอบก็เป็นโรมาเนียที่มี 4 คะแนนแล้วก็ฮอนดูรัสที่มี 3 คะแนนนั่นเอง กลุ่ม C ฮะแชมป์กลุ่มตกเป็นของสเปนครับเก็บไป 5 คะแนน อันดับ 2 เป็นอียิปต์ครับมี 4 คะแนนเท่ากับอาร์เจนตินาเลย แต่ว่าประตูได้เสียอียิปต์ดีกว่า แล้วก็เลยเป็นทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ส่งผลให้อาร์เจนกับออสเตรเลียตกรอบไป และกลุ่ม D แชมป์กลุ่มก็เป็นของบราซิลครับมี 7 คะแนนรองแชมป์กลุ่มเป็นไอวอรี่โคสต์มี 5 คะแนน 2 ทีมนี้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ส่วนเยอรมันกับซาอุดีอาระเบียก็ตกรอบไป เดี๋ยวส่งท้ายกันที่รอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศครับจะเตะในวันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคมนี้นะฮะก็จะมีสเปนครับเจอไอวอรี่โคสต์แล้วก็ญี่ปุ่นพบกับนิวซีแลนด์ซึ่ง 2 คู่แรกเนี่ยใครชนะก็จะไปเจอกันในรอบรองชนะเลิศนะฮะส่วนอีก 2 คู่บราซิลจะพบกับอียิปต์แล้วก็เกาหลีใต้เจอเม็กซิโกครับ2คู่นี้ใครชนะไปเจอกันในรอบรองชนะเลิศเช่นกัน